นั่งอยู่เลยคุมมันนะคุมใหญ่ลงใหญ่ลง
นั่งอยู่นี่นั่งอยู่นี่
บ่มีเบ
ไม่แล้วเรามาจากที่ไหนอะทำไมถึงขับรถ มันพูดอย่างเงี้ย
ให้มันเดินเร็วขึ้นมาแป๊บเดียวเดินไปถึงแยก
ไม่เรามาจากไหน
เมา
ใช่ดิ
ฮะ
เดินเร็วขึ้นวะ
ให้ข้างในออกเลยอ่ะ
ไม่อันนี้คนไทยป่ะ
ใครขับอ่ะ ขับ
คนไทยบ่มี ไม่อันนี้ขับคันนี้เหรอ
บ่
อ้าวฮัลโหล แล้วใครขับอ่ะ
เมาพูดไม่รู้เรื่อง
ไม่ใช่แล้วขับรถชนคนตายรู้เปล่ารู้เรื่องเปล่า ฮะ บอกนี้อะไรพูด
อย่างเงี้ย
ระวังรถด้วยนะ
รถยนต์เก๋งวอ40
สับสนที่หมายเรื่อยๆงวดไหนก็ไม่รู้
ไม่ใช่แล้ว ลากเหรอวะ โอ้สองสามคันเลยเนี่ย ใช่เหรอวะคันเดียว อู้นี่คันนี้อีกคันหนึ่ง โอ้ยกวาดมาเลยนี่วะ มีรอยเบรกด้วย